รอ test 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 ถามว่าทำไมผมต้องรีบขนาดนี้ เพราะว่าใบไผ่เขาแจ้งมาใน Discord เนาะว่า quest ประจำสัปดาห์ reset แล้วนะฮะ แล้วมันเป็นธนูเนาะ มันเป็นสิ่งที่ผมอยากได้นี่ มันจะเป็น Infinity เห็นไหม Infinity Power 8 1,600 Unbreak แล้วก็บวก 6 เลือด บวก 3 หัวใจนะฮะ ง่ายๆเลย มันจะมีใยแมงมุมใช่ไหม เดี๋ยวผมแบบไปเช็ค spawn ทีเพื่อความมั่นใจนะฮะ ใช้ stick oak log 64 ก็ประมาณ 8 ชุด แล้วก็แยงมุม 4 ชุดไปเดี๋ยวผมไปฟาร์มเลย ขวานเพชร 8 อัน ตัวไหนขวานเพชรวะ ตัวนี้โอเค ใช้ได้ใช้ได้นะใช้ 8 อันใช่ปะอุ้ยพอดีเลยวะสวย 8 อันพอดี แล้วก็อะไรนะ stick log ไม้โอ๊กเอ้าลืมไป ผม AFK ฟาร์มเหล็กไว้ผมไม่นอนเลยโอเคแค่นี้น่าจะพอไปแล้วไข่มันโอ้ย ดินเลยตรงนี้ เราตัดไปก่อนนะเราค่อยไปทำ stick ในไมน์ชาร์ปน่าจะมีเยอะอยู่เนาะไอ้ spawn ไอ้ยูจะลงอ่ะ <laughs> ลงโห แมงมุมแมงมุมขยุ่มแมงมุมขยุ่มหน่อยขยุ่มหน่อยขอขยุ่มหน่อยเอ้าจะไปแล้ว <laughs> ผมจำได้ว่าโลกนี้มอนเกิดเยอะมาก เพราะว่า มันไม่มีไอ้เนี่ย มาเปลี่ยนเวลาเป็นไอ้พระอาทิตย์ตกโอเค เราต้องการโห เยอะอยู่เนี่ย <laughs> เอาจริงๆอ่ะแต่เราก็ว่ะ เราต้องเอานี่ไปตี ไม่เป็นไรตรงนี้มีอยู่เนาะ แมงมุมขยุ่ม อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ นี่แน่ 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 อะไรอยู่เป็นถือดาบมาด้วยนี่ เอ้า ใครปรับเวลาวะ โอ้จบละ มันผสมพันธุ์แมงมุมได้ไหมเนี่ย ออกมาเป็นลูกแมงมุมอะไรเงี้ย <laughs> เช้าแล้ว เช้าแล้วเราได้แค่นี้โอเค แมงมุมไม่เกิดเลยครับ แมงมุมไม่เกิดเลยโอเคปุ๊บเกิดปั๊บจะต้องซอยแคลรี่ทิ้งเฮ้ยผมว่าถ้าเกิดโลกเอนโดเมดาปลากลางคืนกลางวันปุ๊บผมก็กลับไปโลกอีเตอร์เราก็กลางคืนอีกรอบนึง <laughs> ดีเลย นี่อะไรอยู่ เอ้า นี่บ้านหมอเหรอ เอ้า เอ๊ะหมอแอบเอ้ยแมงมุม เดี๋ยวนะ สนใจมุม เอ้ยเพิ่งรู้หมออยู่โลกแอนโด ผมว่าระหว่างรอแมงมุมเกิดผมว่าผมทำ stick log รอดีกว่าเนาะ ใช้เวลานานกว่าหาแมงมุมอีก เยี่ยมเลย ถ้างั้นเดี๋ยวรีแล้วกันเนาะ คือผมจะรอทำนี้จนกว่าจะเสร็จ นี่เหลือประมาณเกือบครึ่งชุด ก็จะเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแมงมุม เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมไปแลกของเลยแล้วกันเนาะ มา 1 2 3 4ไม้ผมต้องหาเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งว่ะ เอ้ยผมคำนวณผิด เราต้องการอีก32อะ กลับ ไปหาเพิ่ม ไม้อีก4ชุดแมงมุมอีกหน่อยนึง32ไม่ได้จะหาเยอะอะไรขนาดนั้นแต่เปลืองเวลาของไม้ทีนี้ <laughs> ตอนแรกเปลืองเวลากับแมงมุมตอนนี้เปลืองเวลากับไม้แทนขอบคุณครับ โลกนี้กลางโอ้ว้าว I want จัดการมันนั่นแหละจัดการมันโอ้โอ้โอ้โห ได้ดวลมอนสมใจ <laughs> เฮ้ยแต่ข้าหาแค่มุมอะเดี๋ยว แครี่เพียบเลยตัวนี้ดงแครี่ว้าว เฮ้ย34เราครบแล้วนี่ ไปกลับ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 อ่ะวันนี้ก็เล่มทำไมอยู่ข้างล่างตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องการอีก4ชุดเนาะ ฟาร์มอีกสักแป๊บนึง อ้าว เยี่ยมเลย ที่เราหาแมงมุมไม่มีใครปรับเวลา ขอบคุณครับ อันเน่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  ยาตุ่มหมึก ครับ วางให้หมดแล้วขุดทีเดียว <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะนอนก่อน <laughs> ตอนนี้ผมสร้างผมเล่นไฮพิกเซลอะ <laughs> แม่งแบบกดคลิกขวารัวๆเลยตอนนี้ ผมจะเอา Legendary ให้ได้ อันนี้ โอเคหมดละ มา คือไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ชอบฟังเพลงไปเวลาเล่นเกมไปอะไรอย่างเงี้ย เอาอย่างตอนนี้ใช่ผมก็ฟังเพลงของ โยซาบิ ถามว่าแปลออกไหมก็ พื้นฐาน <laughs> ไม่ได้เก่ง <laughs> แต่ก็ชอบฟัง โอเค นอกประเด็นไปไกลเดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะฮะ ปั๊บ โอเค เรียบร้อย โอเค ไป ได้แล้ว โอ้โห ถือทีเลือดเพิ่มโคตรเยอะเลย กลับบ้านไปเปลี่ยนชื่อแป๊บ <laughs> damage น่าจะแรงขึ้นเยอะอยู่นี่ power 5 นี่ power 8 <laughs> แต่ว่าไม่มี mending นะ มีแค่ infinity แล้วก็ unbreak ค่อนข้างจะเยอะ น่าใช้ได้ยาวๆเลยแหละมั้ง โอเค ประมาณ ถ้างั้นประมาณนี้นะฮะ บ๊ายบาย <laughs> กว่าจะทำเสร็จ กี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย โอ้ my god เอ้ยก็นานอยู่นะ พูดไปเล่นไป